สำหรับค่ำคืนนี้ละครไฟน้ำค้างเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบ แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครเอาใจช่วยพระเอกอย่างยูโรเศร้าหน่อยนะ เพราะโดนนางเอกผลักไสไล่ส่งแบบไม่ใยดีคิดว่าพระเอกเป็นสาเหตุทำให้ย่าต้องเสียชีวิตค่ะ
เฮ้ย
ฝั่งยูโรนี่คือเศร้าเลยนะ
โอ้โฮ
ทีนี้ตัดภาพไปที่เพื่อนคู่ปรับอย่างเบนสันติราษฎร์ได้ทีคมเลยหลีกทางให้เบนเดินหน่อย เพราะคืนนี้เราจะได้เห็นภาพการเจรจาระหว่างมุกดากับเบน ว่าแต่นางเอกจะเปลี่ยนใจไวขนาดนี้เลยเหรอ ต้องมาลุ้นกันนะคะ แต่ที่แน่ๆ พี่เบนบอกว่าได้เวลาลงสนามของวีกิจแล้ว อืม
ครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ ครับผมผมต่อให้ก่อนในครึ่งแรกอันนี้ก็จะเป็นอีกอีก part หนึ่งที่จะมีความแบบดราม่าแล้วก็มีการเอาคืนจากฝั่งของนางเอกความหวานอาจจะขมหน่อยหลังจากนี้ก็จะมีการเกิดการแก้แค้นต้องไปดูว่าวิธีการเอาคืนของของตัวของมุกของทัพพลาเนี่ยจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนมาลุ้นความรักของทั้งสามคนดีกว่าว่าว่ามันจะเป็นยังไงต้องไปดูในละครนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ให้ทุกๆคนได้ติดตามในทุกๆตอนแน่นอน
อย่าพลาดไฟน้ำค้างคืนนี้ สองทุ่มครึ่งค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ